ราหูย้าย กันยายน 2563 ถึงมีนาคม 2565 ราศีธนูจะเป็นราศีที่ รอคอยนะที่จะพบความสำเร็จสามารถที่จะเริ่มลงมือทำอะไรไปได้แล้วก็เห็นผลความสำเร็จในช่วงประมาณปีครึ่งจากนี้เลย โอกาสที่ดีๆดวงชะตาขาขึ้นเลย ทีนี้พอดวงชะตาขาขึ้นนะไอ้เรื่องที่เป็น เคยเป็นปัญหา เคยเป็นอุปสรรคเนี่ย มันก็หายไป แต่มันก็มีสิ่งที่ต้อง ยอมรับมันเหมือนกันนะว่ามันจะมีความเหนื่อยในช่วงของปลายปี 2563 นี้อยู่ สักพักหนึ่งพอต้นปี 2564 มันก็ดวงจะเริ่มวิ่งฉลุยแล้ว ทีนี้ ต้องระวังเรื่องเพื่อน เพื่อนเนี่ย จากที่คบกันอยู่ จู่ๆก็อาจจะกลายเป็นศัตรูได้ บางที การที่เราไว้ใจคนมากๆเพราะอดีตเขาไม่เคย ทำผิดพลาดมาแต่ไม่ได้หมายถึงว่าอนาคตเนี่ย เขาจะเสมอตัวเขาจะคงที่คงวาก็ให้ ระวังเอาไว้โดยเฉพาะเรื่องของความซื่อสัตย์ในแง่ของการเงินการทอง จริงอยู่ว่าโอกาสที่จะสำเร็จโอกาสที่จะก้าวหน้ามีสูงมาก แต่เรื่องของความผิดพลาดเกิดจากการไว้ใจคนก็ยังคงเป็นจุดอ่อนของราศีธนูซึ่งมักจะเจออยู่เสมอบางทีให้ใจใครไปแล้วก็เต็มที่ไงทีนี้ช่วงนี้นะก็เป็นช่วงที่ อาจจะ ต้องระมัดระวังมากขึ้น ข้อดีคือ โอกาสที่ประสบความสำเร็จเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงรออยู่ ข้อดีข้อหนึ่งก็คือ ไอ้โอกาสที่จะสำเร็จที่พูดเนี่ย ถ้าตีเป็นเงินแล้ว มันเป็นเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่พอสมควรเลย แล้วไงอ่ะ อ้าวคนที่เกิดราศีธนูอ่ะก็ต้องเตรียมบริหารเงินไว้ล่วงหน้า ว่าถ้าหากว่าเราอ่ะทำกิจการการงานสำเร็จลงทุนสำเร็จใช่ไหม ค้าขายทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำอยู่ แล้วถ้ามีเงินเข้ามาเราจะวางแผนยังไงเพราะพอ ราหูย้ายราศีเราไม่ได้ตั้งสตินะมีเงินมาเกรงจะเก็บไม่อยู่ไง ดังนั้นขอพรเทพราหูเนี่ย1ขอเรื่องงานให้มีงานเข้ามา2นะขอเรื่องเมตตาให้คนรักนิยมชมชอบจะเป็นคนรักหรือว่าจะเป็นคนที่สนับสนุนอะไรก็แล้วแต่ แล้ว3ขอให้มีเงินเข้ามาแล้วเก็บเงินอยู่เพราะเวลาที่มีเงินเข้ามาแล้ว ส่วนหนึ่งเราบริหารเราจัดการเราวางแผนอีกส่วนหนึ่งเราขอพรท่านให้มีมามากพอที่เราจะบริหารได้อย่างดีด้วยนี่คือการขอพรที่ครบถ้วนสมบูรณ์ดังนั้นราศีธนูนะสิ่งที่ต้องตั้งใจคาดหวังคือการงานการเงินที่ได้เริ่มทำสิ่งที่ต้องระวังคือเพื่อนกลายเป็นศัตรูแล้วก็สิ่งที่ต้องขอพรคือเรื่องของเสน่ห์เมตตาทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาขอให้ราศีธนูสำเร็จจากการขอพรเทพราหู